อันเก่ามันนะ
ก็สวัสดีมาบอกโปรกรุ๊ปเนี่ยนะบาท
อันเก่านะ
ก็สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ
ไปโยนไปขายทางเขาไปเก็บหรอก
วันนี้ก็จะมาแบบมืดๆหน่อยนะครับ ก็ในซาวเบนซินก็เหมือนจะมืดกว่าเพื่อนนะตอนนี้ ทำไม มีอะไรเหรอครับ
มีอะไรเล่นแต่ของดำๆ
ก็ทำอะไรไม่เป็นก็รับจ้างถ่ายน้ำมันเครื่องไปก่อนนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ก็ต้องเอามาให้ช่างถ่ายนะครับ ถ่ายยากขนาดนั้นเลย
อยากฮะ ต้องจ้างนะ
ก็วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาฟังเสียงของ คันนี้นะครับจำกันได้ไหมครับนี่ของใครครับคันนี้ ของพ่อน้องจรวดนะครับ ก็มันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไงอีกนะครับนี่
มันสงสัยอยากพังอีกแล้วมั้ง
วาวดังครับ
ท่อดังดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะครับคู่ล้อไม่หมุน ก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ยินว่าได้ข่าวนะครับก็ พอน้องจรวดว่าเหมือนวาล์วมันจะดังนะครับไม่รู้มันดังแบบไหนนะครับ ลองติดเครื่องให้ฟังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดอีกคันแต่วาล์วคันนี้ดังนะครับลองฟังดูนะครับ เริ่มเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ โอ้ นิ่มขนาดนี้เลยนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับคันนี้นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ก็ต้องลองเครื่องนะ เออมันดังอะไรอย่างงี้นะ โอ้ยเครื่องมันเสียหรือเปล่านี่ครับ มันดังอะไรปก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 แบบนี้นะครับ
ระบบใหม่ระบบใหม่
ระบบไหนนี่ครับ ต้องต้องดูอีกแล้วนะครับนี่แทนมันเครื่องยังไงดังแบบนี้นะครับ
ใส่น้ำมันเครื่องปุ๊บเครื่องดังเลยบ่
ดัง แปลกๆนะครับ มีอะไรดังไหมครับนี่เดี๋ยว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 ดูก่อนครับไปทำอะไรของตาไหมนี่
ดังอยู่ท่อ
เป็นยังไง น็อตหลุดไหม
น็อตมันหลวมหรือเปล่าครับ
โอ้นี่น็อตรวมนะครับพี่น้อง
ตายนับสองตัวไม่หรอ
ขับดีๆเดี๋ยวเครื่องหายนะครับนี่
แต่มันเครื่องแต่นับสองตัว
ถ่ายผิดที่ไว้นี่
ใส่มุนก็ไม่ถ่าย
มันจะน็อตน็อตคลายนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ฟังเสียงของคันนี้นะครับ ไหน ติดเครื่องให้ฟังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวที่เบอร์เก้า
เดี๋ยวจะเดินเบาดู เดินเบาได้กว่านี้ไหมครับนี่
แต่มันไม่ค่อยเบาแต่ก่อน
เป็นยังไง
ไม่รู้ตั้งแต่วาวหา
เดิน เหลือเดินเดินเบากว่านี้หน่อยนะครับ ได้กว่านี้ไหม
จะลองไหม
อ๋อไม่ต้องรองครับเดี๋ยวไว้แบบนี้ครับจะให้น้ำมันเครื่องมันลงนะครับ นี่นะครับ เสียงแบบนี้นะครับที่ว่าวาล์วมันห่างนะครับ ก็จำไว้นะครับเสียงแบบเสียงแบบนี้เดี๋ยวเราตั้งเสร็จก็ จะให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ ดับเลยไหม
ตั้งวาล์วใหม่ครับ วาล์วแล้วก็เปลี่ยน ร้อนหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราดูกัน ว่าไงครับลุงโก
ดับเลยนะ
ตอนนั้นติดตัวใหม่เป็นไงบ้างครับ
อะไรนะ
นี่ครับ
ตอนนั้น
ดังแบบนี้นะครับ
มันไม่ไม่ไม่สู้โหล
ครับเดี๋ยวจะไปตั้งวาล์ว เดี๋ยว ปกติของการตั้งวาล์วนี่ก็ยังไงพี่น้องต้องให้เครื่องเย็นก่อนนะครับห้ามตั้งตอนร้อนทำไมถึงไม่ตั้งตอนร้อนนะครับเพราะว่ามันจับไม่ได้มันร้อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเหล็กมันขยายตัวนะครับเวลาเครื่องมันร้อนนะครับ ต้องตั้งตอนเย็นนะครับไม่ใช่ตอนตอนใกล้จะค่ำนะครับตอนเครื่องมันเย็นนะครับ
ตั้งตอนห้าโมง ตั้งตอนห้าโมง
เดี๋ยวพี่น้องจะ หาว่าตั้งตอนห้าโมงสี่โมงนะครับตอนเย็นไม่ใช่นะครับผิดนะครับแบบนั้น โม้นะวันนี้นะ
ดูตั้งตอนเช้า
เอาเลยนะพี่น้องนะ เริ่มจากตรงไหนก่อน
กองเชียร์ครับ
เริ่มจากตอนตอนเย็นเนาะ นี่ก็ประมาณสัก สองโมงกว่าแล้วยังไม่เย็นเท่าไหร่
ตั้งวาล์วอาจจะมาทรุด ดัก
แปะ แล้วก็ ไปดูดิ มันเยอะออกมากเลย
ฝากนะครับ ตลอดนะ แต่เก่าไอ้ก็เบิร์ตอนนี้
เป็น
เป็นยังดีอยู่ แต่เก่าเอา
ตามสเตชัน
เงียบเลยไปไหนหมดกลับบ้านหมดแล้วบ่
คิดตรงจะพูดไม่ออกครับ
ร้องเพลงหน่อย ไม่ต้องพูด
ห่างขนาด โอ้ ห่างเยอะ สุดแล้วนี่ ติดพัดซะ
นี่นะ ตาช่วยกรอนกล้าคืน อันไหนเสียอะไรอย่าง
เบรกเบรกกลับจะทางนี้นะ ทันเกิด ตามอีกด้วย ชาวบ้านเขาไม่จะเบอร์สิบสอง
เร็ว
มาดูการตั้งวาล์วนะครับผม จากช่างกิติมศักดิ์
มันไม่ใช่นะ
รู้สึกว่าโทรศัพท์จะกินหางมากนะครับ
ไม่ต้องตั้งเวอร์เนียนะครับ ชินแล้วครับ
ใช้ระบบ
เวอร์เนียไม่ได้กินนะครับ
ใช้ระบบสัมผัสเอาครับ
เออไม่ใช่เวอร์เนียเขาว่าอะไรนะ feeler gauge หรืออะไรประมาณนี้นะครับ
ยิ่งกว่านิ้วจิตสัมผัสอีก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังดูเสียงเครื่องนะครับ ว่าจะแตกต่างจากเมื่อกี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ตั้งลำบากนะครับ เพราะว่าเกลียวมันใกล้จะสุดแล้วครับ ไม่ใกล้อะสุดเลยครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ
สุดแล้ว
ไม่มีที่ให้ตั้งแล้วนะครับ เป๊ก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 หน่อยๆนะครับ โอ้ลองแล้วไปเอากาวให้หน่อยอยู่ อยู่นั่นน่ะ
ตัวนี้วาล์วเดิมใช่ไหมครับ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ใช่ไหมพ่อน้องจรวดตัวนี้วาล์วเดิมหรือวาล์วแต่งวาล์วเดิมใช่ไหม
เดิมไหม ก็เดิมครับ
วาล์วเดิม
เดิมโรงงาน ก็ตอนนี้โปรแกรมใช้ของเก่านะครับ เก่าไม่ขาดนะครับ ก็ พอน้องชวนนี่ก็ซื้อมาอยู่นะ โปรแกรมแต่ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ประหยัด ทากาวไปก่อน โปรแกรมตัวกี่บาทนะครับนี่ ซื้อมา
นี้ซื้อต่อ เอฟ โฟร์
อ๋อ
ทำไมคุณไปจังอยู่ตรงโน้นล่ะ
อะไรนะ
ไปแอบยิ้มอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมวางแผนการอะไรไม่ได้อยู่
เอามาดึงกับตัวนี้ไหม
ไม่ดึงกับใครหรอก มันไม่สู้เรา
<laughs>
น้องน้อง ธรรมดาวะ
ช่วยใส่เพลงในต้นขึ้นไปไหนวะ
นะ
อืม
อันนี้นะ
อืม
ก็จะมีธรรมะ
ไอ้นั่นก็เปิดยี่ห้อ
แต่ไงก็ยีต่อแล้วก็เพื่อเจ้ามา
ด้วยนะอาอาซิ
ไอ้กี้มันอ่ะ
อาพูดก็ตรงนี้ด้วยนะ
เรื่องนี้ตัวจะทำเอา
ใส่เปิดใส่แก๊สน้องเนาะ
เอาปืนอันนี้แล้วเมื่อไรเจ้าสายไฟ เลยดัก
แต่งเราเล็กด้วยด้วย
ปั๊มติ๊กเลยดิ ปั๊มติ๊ก
มันก็ปืนนักเนี่ยที่ว่าเรา เลยต่อ
มาเนาะครับ
แต่ว่าสั้นนะครับ
ไปนะแต่นั่งนะ
ก็คือใส่กระดอก
อันนี้นะ
ใส่เอง
ทำมาแต่ไม่พูดโนเจ้าสาย พูดโนเจ้าสายของมอมไอเดีย แต่ปืนมันนี้
เดี๋ยวเครื่องอะไร มองเนาะ
ฮะ
ขายเครื่องเป็นทางเครื่องใหม่ๆ
จัดไป เดี๋ยว รีวิวตรงนี้เลย
สี่หมื่นครับสองจบ
ไปปรากฏคอมเมนต์เจ้าสี่หมื่นอาร์ใหม่เล่าเรื่อง
ไม่นะนี่
เอาทานมาถึงเอาเอา
ใส่แล้วสู้โด
คือ
น่าจะได้แล้วมั้งถอดน้องจรวด โอเคเอาทีนี้เอา ขาตั้งขึ้นเลยลองขาตั้งเลยนะครับ
เดี๋ยวผมยกให้หน้าไม่เกียร์ไม่อยู่หรือเปล่า
เป็นไร เป็นเล่นอะไรกัน
เดี๋ยวแวะไปนะ
มาฟังเสียงกันนะครับ ว่ามันจะเหมือนเดิมไหมครับหรือ ยังไง หรือโม้ไปหรือเปล่า
อ่ะกำลังจรวด เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ
ทำไม
อะไร
ยังยังลืมเรื่องเรื่องบางผม
ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยพี่น้องนะ
โอ้สีเสียงทำไมต่ำจัง
ฝั่งนี้ครับผม
เหรอ
มาฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายที่ก่อนนะพี่น้องนะมันมันมืดนะติดติดเครื่องเลยครับ มันย้อนแสงนะครับ
เป็นยังไงครับผมเสียง ต่างจากเมื่อกี้ไหมครับ
เดินเบาอีกนะครับ เดินเบาอ่ะ
นี่ก็ตั้งแบบตั้งแคบๆนะครับผมไม่ต้องใช้แผ่น ใช้แผ่นอะไรครับ
นี่ครับ ใช้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะ ถ้า ถ้ากรองอากาศมันตันหรือท่อเสียมันตันเราตั้งวาล์วก็ไม่หายนะครับต้องไปล้างหรือไปเปลี่ยน กรองอากาศนะครับเพราะว่าท่อไอดีหรือท่อไอเสียตันเนี่ยมันก็ทำให้วาล์วดังไม่ใช่ว่าวาล์วดังนะครับเพราะว่าอากาศมันออกไม่ได้หรือคายไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้มันดังเหมือนมันลักษณะวาล์ว วาล์วห่างนะครับ มันก็จะ อาการคล้ายๆเหมือนเหมือนวาล์วห่างนะครับแต่วาล์วไม่ห่าง เนื่องจากท่อไอดีหรือท่อไอเสียมันตันนะครับมันก็ดังเหมือนวาล์วห่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะ เป็นไง ภูมิใจไหม <laughs> ดีใจไหม <laughs> ก็ เดี๋ยวก็จะส่งกลับบ้านนะคันนี้ ไม่ต้องส่งนะ ก็จะทำอะไรอีก เดี๋ยวน่าจะมีคลิปหลังอีกให้ให้ดูนะครับ ว่าจะทำอะไรอีกคันนี้นะครับ
ตั้งวาวแถมเครื่องก็มันเนาะ
กดติดตามไว้เลยนะพี่น้องนะ ก็ ฝากขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ